ดิวอริสรา กับเดรสรัดรูปแหวกทุกสัดส่วนทำเวที ร้องข้ามกำแพง ลุกเป็นไฟ นอกจากจะเป็นข่าวแล้วนานๆทีจะเห็นดิวอริสราทองบริสุทธิ์บนหน้าจอทีวีทีและครั้งนี้ทำเซอร์ไพรส์มาก มารับบทเป็นนักร้องปริศนาหลังกำแพงในรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงพร้อมกับแฟชั่นที่แซ่บเกินต้าน และเสียงใสร้องเพลงเพราะมากแม่ทำเวทีลุกเป็นไฟเพราะดิวอริสรามายืนร้องเพลงอยู่หลังกำแพงคู่กับตั้มวราวุธส่งเสียงใสๆคนไม่คิดว่าจะเป็นเธอ นอกจากเสียงที่ดีแบบคาดไม่ถึงแล้ว ดิวอริสรายังมาในแฟชั่นที่เป็นตัวเองแบบสุดๆกับเดรสสั้นรัดรูป แม้จะเป็นเดรสแขนยาวแต่แหวกทุกสัดส่วนทั้งช่วงหน้าอกและแหวกโชว์หน้าท้องงามๆหวานเจี๊ยบผู้จัดการดาราคนดังยังออกมาโพสต์ข้อความว่ารบกวนดูลูกดิวด้วยนะคะนานๆจะยอมรับงานสักที ทางเราดีใจมากขอบคุณตัวแสบของแม่ที่ยอมออกจากบ้านมาทำงานด้วยกันในรอบหนึ่งปี ตื่นเต้นมากกลัวลูกทำไม่ได้เพราะห่างหายไปนาน แต่น้องก็ทำได้จริงๆแล้วก็ดีด้วยแม่ภูมิใจขอบคุณ แอดเวิร์กพอยต์และทีมงานร้องข้ามกำแพงทุกคนทุกฝ่ายเลยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการรับชม รายการร้องข้ามกำแพงติดตามรับชมได้ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ทุกวันพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบจุดศูนย์ห้า นาฬิกานะครับ ขอขอบคุณข้อมูล ไอ จี วัน จี บี เอฟ มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ